นี่คือรุ่นใหม่นะคะ ล่าสุดเลยจากแบรนด์ Deco นั่นเอง
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นน้องเล็กสุดของ
ค่ะ
Deco เลย ตัวนี้ชื่อเบลโลพี่เตย
ถูกต้องค่ะก็คือเท่าๆกันแต่ถ้าจะต่างกันตรงไหนแต่มองว่ามันก็คือ
อืม sizing
sizing ซึ่งตัวเนี้ยขนาดค่อนข้างกระทัดรัดกว่าสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสาวตัวเล็กนะคะหรือว่าแบบใช้งานคนเดียวใช่ไหมตัวเนี้ยมันก็จะขนาดเล็กสามารถควบคุมได้ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากขึ้น
อืม หลายรุ่นนะ แต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า Deco เขาทำการบ้านมาดี
อ่า
เอ็น เอส ซี card ที่เขาแตะไว้ค่อนข้างแม่นยำอ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะตัวนี้
อ่า คือมันมันแตะง่ายมากนอนว่าแสดงข้อมูลนะคะ ครบถ้วนทุกอย่างอย่างวันนี้ตัวน้องเบลโลที่เราโชว์อยู่ในงาน Motor Expo เนี่ยเขาใส่แบตเตอรี่แค่ลูกเดียวใช่ไหมเขาก็จะโชว์แบตเตอรี่อยู่ที่หนึ่งก้อนแบบนี้เลย
อืม รุ่นนี้ชื่อเพอร่าใช่ไหมพี่เตยคะโอ้เยอะมากเลยพี่กิ่งเดี๋ยวขึ้นรูปให้
ใช่แล้วค่ะ โอ้
เอฟ ซี ดูแล้วกันนะคะสำหรับคนที่อยู่ใน
ใช่
TikTok นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะ
รุ่นใหม่เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาเนี่ยสามารถใส่ได้ถึงพร้อมกันถึงสองก้อน
อ่า
นะคะก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งก้อนเนี่ยเป็นขนาดสำหรับรุ่นนี้เป็นขนาดหกสิบสองโวลต์สามสิบแอมป์
อืม
นะคะแล้วก็ใส่เพิ่มอีกหนึ่งก้อนได้นี่เลยค่ะอันนี้
หน่อย ตัวนี้นะคะจะเป็นแบตเตอรี่ gen ใหม่พี่เตย
อ่ะ
ตัว gen ใหม่เนี่ยเขาดียังไงบ้างคะ
หนึ่งก็คือขนาดเขาเล็กลงอ่ะถ้าอย่างสมมติจากเราสังเกตเนี่ยตัวนี้เนี่ยก้อนแบตนะคะ
อืม
จะขนาดบางลงไปเยอะเลยน้องเมย์
อืม
แล้วเขาเคลมว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวระบบอ่า บี เอ็ม เอส นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมกับแอปพลิเคชัน
อ่า อืม
ของทาง Deco ได้ เพื่อที่สามารถดูสุขภาพของแบตเตอรี่ได้แบบ
ใช่
real time เลยนะสำหรับ ห้า รุ่นใหม่นี้นะคะ เขาทำเพิ่มมาน้องเมย์เงื่อนไขก็คืออย่างนี้ ถ้าเราซื้อเป็นรุ่นพัทนะเราสามารถใส่เกียร์สี่ที่เป็นเกียร์ speed เนี่ยแล้ววิ่งได้ตลอดระยะการเดินทางเลย
จนกว่าแบตจะหมดเลยขนาดขนาดที่ว่าอย่างเช่นตัวชาร์จเองเนี่ยถ้าไม่ตรงรุ่นเนี่ยชาร์จไฟไม่เข้าด้วย
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี
อ่า
แคน bus นั่นเองนะคะ
เติมด้วยอ่า
ก็คือลูกค้าเข้ามาเนี่ยสามารถจองได้ก็จะเป็นการจองโดยตรงกับทางร้านของเจ้าสัวไบค์แต่ลูกค้าจะได้เป็นโปรโมชั่นในงาน Motor Expo
อ่า
นะคะมีทั้งของแถมนะคะ สิทธิพิเศษชุดของแถมนะคะมากมายเลย